สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์ครับยื่นข้อเสนอแรกซื้ออูนาอีแล้วนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมของอูนาอีครับทำให้เข้าตาหลายทีมดังทั่วยุโรปครับซึ่งที่ผ่านมานั้นสโมสรอองเช่ยืนยันว่ามีแนวโน้มหน้าที่นักเตะนั้นอาจจะย้ายทีมเร็วๆล่าสุดนะครับเลกิฟมีการรายงานว่าจิ้งจอกสยามนะครับเป็นทีมแรกที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอองเช่พิจารณาโดยมีมูลค่า 20 ล้านยูโรบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีก 10 ล้านยูโรครับอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าอองเช่เองนะครับจะปฏิเสธในเรื่องของข้อเสนอกล่าวครับเพราะต้องการจำนวนเงินที่ดีกว่าหรือสูงกว่านั้นแต่สื่อมองว่านี่เป็นการลองยื่นข้อเสนออย่างเชิงดูก่อนครับหลังจากนั้นมีรายงานอาจจะทำให้หลายทีมต้องการเร่งขยับตัวมากยิ่งขึ้นโดยที่ผ่านมานักเตะมีข่าวกับทีมดังไม่ว่าจะเป็นนาโปลีบาร์เซโลนารวมถึงรายงานระบุว่าอูนาอีนะครับสนใจเวทีซีรีส์อาอย่างมากมายครับ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ